แต่ต้อง เฮ้ย เออ การที่แบบว่ามันเป็นความรู้ใหม่จริงๆนะ เพราะว่าของพี่เนี่ยยังไม่มีไง
เขิน
<laughs> ทำไม ของพี่เนี่ย พี่ยังไม่รู้ยังไม่มีไงที่แบบว่าลูกค้าที่เขาเอ่อเป็นโควิดแล้วเราต้องไปติดต่อหรืออะไรยังไงอ่ะก็คือในหน่วยงานพี่ก็มีอยู่ว่าถ้าเกิดติดโควิดหรืออะไรเงี้ยให้อ่าติดต่อประสานงานกับสำนักงานก่อนนะครับแล้วสำนักงานเขาจะติดต่อโคกับทางโรงพยาบาลที่เป็นเอ่อเป็นคู่ connection กันเออ อันเนี้ยเจ๋งอ่ะนี่นี่นี่อันนี้ใช่ไหมที่เราไปเก็บรอยยิ้ม
ใช่ ขอถ่ายรูปด้วยนะ ต้องขอถ่ายรูป
เออ
ถ้าลูกค้าเราถ่ายรูปแสดงว่าเขาเปิดใจ
เออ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  แค่นี้เองเหรอแมสแมสสองชิ้น
ใช่ แมสสองชิ้น แล้วเราเราก็ซื้อซองซองใสเนี่ย
อืม
เป็นแบบแพ็ค
อ๋อ
ใส่นามบัตร
บทพูดก็คือพูดง่ายๆเลยว่าเอ่อบริมาจากบริษัท เอ เอ แนะนำตัวแล้วแค่บอกว่าวันเนี้ยมาทำอะไร มาแค่เขามาขอรอยยิ้มมาสร้างกำลังใจให้กับเขาอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ คือเหมือนเราไปให้เขาอะพี่เขาก็จะแบบ
อืม
เอ้ยพอยิ้มรับกับเรา แต่หนูว่าเคยก่อนหน้าเนี้ยหนูเคยไปทำแบบสอบถาม
อืมอืม อืม
ความรู้สึกอะมันจะคนละ feel คืออันเนี้ยเราอะไปให้ไปเหมือนแบบไปช่วยเขาไปเป็นกำลังใจไปทำให้เขารู้สึกดี
อืมอืม
เขาจะตอบกลับเรา
อืม อืม
คือ คนที่แบบส่วนใหญ่อะรับหมดเลยนะ แต่ ว่า จะคุยต่อหรือว่าไม่คุยต่อหรืออะไรยังไงเงี้ย คือมันแล้วแต่ เออแต่ส่วนใหญ่เขาจะรับ
อืม
แล้วก็มันก็จะมีคนที่แบบบางวันไปเงี้ยก็เจอแต่แบบลูกค้าดีดีหลายๆก็มีอะไรเงี้ย แต่ว่าเราก็จะต้องแบบทิ้งรอยต่อ ทิ้งรอยต่อความสัมพันธ์ไว้
ทิ้งยังไงน้องนาฏทิ้งยังไง
ว่าเดี๋ยวท่านเนี่ยเออเราอ่ะดูแลบริการลูกค้าอยู่แถวนี้นะ มีอะไรที่เราเราสมมติว่าเราอ่ะถ่ายรูปแล้วใช่ไหมพี่เราก็บอกเขาว่าเนี่ยตอนเนี้ยหนูอ่ะเป็นตัวแทนประกันชีวิตอยู่สำนักงานตรงนี้
อืม
หนูพักอยู่แถวนี้หนูดูแลบริการลูกค้าอยู่แถวนี้ ถ้ามีอ่ามีข้อสอบถามหรือว่าต้องการคำแนะนำอะไรเงี้ยเกี่ยวกับประกันชีวิต อ่าบริษัทอื่นก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นของ เอ เอ โทรหาหนูได้นะคะเออติดต่อมาสอบถาม
อืม
คือให้เราช่วยบริการดูแลได้อะไรเงี้ยเออ อันเนี้ยเป็นเบอร์โทร
เออ
เออแล้วก็ถ้าเกิดว่าน่าจะผ่านมาแถวนี้ขออนุญาตแวะหานะคะอะไรเงี้ยเออ
โอ
ขออนุญาตแวะหา
้
ขนมมาฝากหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เหมือนแบบก็พูดไปเออเผื่อเรากลับไป
อืม อืม อ่ะแล้วแล้ว
ถ้าเราแบบไม่ได้
แล้วเวลาเราออกไปทำอย่างเงี้ยมีลูกค้าที่แบบว่าปฏิเสธหรือว่าแบบยี้อะไรแบบนี้เราบ้างไหมแบบประเภทว่าเอาแม่ไปแจกไปขอถ่ายรูปอย่างเงี้ยมีไหมครับ
ไม่มี มันก็จะมีมันจะมีลูกค้าที่แบบว่าขอบคุณนะคะอะไรเงี้ยแล้วก็พอเราพูดถึงเรื่องประกันใช่ไหมเราบอกว่าถ้ามีอะไรให้เราช่วยเหลือแนะนำบอกได้นะคะอะไรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าอ๋อมีตัวแทนดูแลอยู่แล้วเออเราก็ข้ามไป
อ๋อ
เอออ๋อ แม่เป็นตัวแทนอะไรเงี้ยเราก็ข้ามไป
อ๋อ
เออ
ไม่
แต่
ไม่ไม่ได้เก็บไม่ได้เก็บมาใส่หัวไม่ได้เก็บมาอะไรมากมาย
ถ้าเกิดแบบบางคนอย่างเงี้ยเขาก็จะ บางคนก็มีแบบเออใช่เออคือคนไหนไม่ได้เราก็ข้ามไปเออบางคนก็มีนะเคยเจอแบบไม่ไม่ให้ไม่ให้คุยก็มีเราก็พี่ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะแล้วก็ข้ามไป
อ
เออแล้วก็ไปคุยร้านอื่นอย่างเงี้ย
ื ม อืม
แล้วก็ร้านไหนอย่างเราไปเราก็ไม่ต้องคุยเรื่องของเราเราก็ถามเขาว่าพี่เป็นยังไงช่วงเนี้ยขายดีไหม
อืม
ยอดเป็นยังไงแล้วพี่มีวิธีการที่จะแบบปรับปรับวิธีการขายไหมให้มันขายดีขึ้นหรือว่ามีแนวทางการแก้ปัญหายังไงเกี่ยวกับธุรกิจของพี่อะไรเงี้ยบางคนอ่ะพี่บางธุรกิจก็ขายดีมากเลยนะช่วงโควิดอ่ะบางธุรกิจก็แย่อะไรเงี้ยเออเราก็จะไปเจอคนที่แบบทั้งทั้งแบบดีขึ้นแล้วก็แย่ลง
อืม อืม
เออคนที่เขาแบบขายดีแล้วเฮ้ยธุรกิจนี้ขายดีอย่างหมูกระทะอย่างเงี้ยขายดีมาก
อืม อืม
เออเพราะว่าเขาแบบส่งอ่ะเออส่งตามบ้านอะไรเงี้ย
อ๋อตอนนี้ที่เจาะเวลาเราเจาะกลุ่มเนี่ยส่วนมากจะเป็นเจาะกลุ่มไหนตอนเนี้ยที่คิดว่าเขายังไม่โดนผลกระทบของของโควิดที่แบบว่าในช่วงโควิดเนี่ยเขามีรายได้เพิ่มนอกจากหมูกระทะแล้วมีที่ไหนอีกน้องนาด
ที่มีรายได้เพิ่มที่เจอนะ
อืม
จะสสัตวแพทย์
อ๋อ
คือเหมือนแบบคนอยู่บ้านใช่ไหม
เออ
เขาก็จะเอาเอาแมวมาฉีดวัคซีนเอามาทำหมันแล้วก็เวลาแบบป่วยอะไรเงี้ยเขาก็จะพามาคือมีเวลาดูแลดูแลสัตว์เลี้ยงที่บ้านมากขึ้นอืมแล้วก็จะเป็น
อืม อืมอืม